เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก2นิ้ว4แล้วก็5แล้วก็ โอเคข้อนี้ใครตอบ ตอบ6นะคะตอบ6นะ ตอบ6ถูกไหมตอบ6ถูกไหมข้อที่1ตอบ6ถูกต้องเติมลงไปเลยเติมไปเลย จะไปข้อที่2แล้วนะใครไม่ทันบอกนะคะ ข้อที่2 7บวก1 7บวก1เท่ากับเท่าไหร่คะ7บวก1ตอบนะเมื่อกี้ตอบว่า โอเคตอบ8ถูกต้องข้อที่2ตอบ8นะคะข้อที่2ตอบ8นะ ข้อที่2ข้อที่2ตอบ8เดี๋ยวทำช่วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลย ข้อที่3ข้อที่3โจทย์ว่ายังไง5บวกอะไร ข้อที่3 5บวก3 5บวก3เท่ากับอะไรนะ โอเคเท่ากับ8ตอบ8ให้ตอบถูก น้องปันปันยังน้องปันปันได้ไหมโอ้ย เก่งจังเลยอ่ะ พี่สตางค์เก่งจังเลยอ่ะพี่สตางค์ สตางค์พี่เจตอบเร็วมากของคนนี้ เดี๋ยวเราก่อนน้องปันปันทันไหมน้องปันเข้าทันไหมคะ โอเค มีอยู่5นะเอา5ไว้ในใจแล้วก็ชูขึ้นมาอีก3นิ้วก็ได้5แล้วก็6แล้วก็7แล้วก็8ข้อนี้ ข้อที่4ต่อไปข้อที่4 3บวก6 3บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะเอา6ไว้ในใจเท่าไหร่นะ6เอา6ไว้ในใจ6แล้วก็7แล้วก็8แล้วก็9ข้อนี้ตอบว่า9เก่งมากขวัญข้าวตอบ9น้องเหลือใช่ไหมน้องเหลือ ข้อที่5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 เขาบอกว่า6บวกกับ2 6บวกกับ2 6แล้วเท่าไหร่6แล้ว7แล้ว ข้อนี้ตอบว่า เก่งมากตอบ8ข้อที่5ตอบ8นะข้อที่5ข้อที่5ข้อนี้นะตอบ8นะคะ ต่อมาข้อที่6ต่อมาข้อที่6ข้อที่6ว่ายังไง บอกโจทย์มาทีนี้2บวกอะไรคะข้อที่6 2บวกกับ5ได้คำตอบเท่าไหร่2บวก5โอเค7 5 1 2 3 4 5 5แล้วก็6แล้วก็7ข้อนี้จึงตอบ7นะคะ ครูอุ้มทำเร็วไปหรือเปล่าครูอุ้มสอนไวหรือเปล่า สตางค์ สตางค์ ครูอุ้มสอนไปไหม น้องขวัญข้าว ต่อมาข้อต่อไปข้อที่7โจทย์ว่ายังไงข้อที่7โจทย์ว่ายังไงคะ4บวกอะไร4บวก5ได้คำตอบเท่าไหร่คะ5ไว้ในใจ4 5ไว้ในใจชูขึ้นมา4 5แล้วก็6 7 8แล้วก็แล้วก็9ข้อนี้ตอบว่า ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบไม่มั่นใจแล้วรอฟังอยู่ตอบอะไรนะ โอเคตอบ9เก่งมาก ข้อที่8ข้อที่8ดูข้อที่8สิโจทย์ว่ายังไงข้อที่8 2บวก7 2บวก7เท่ากับเท่าไหร่9โอเค เก่งมาก มีใครไม่ทันไหมใครที่คิดไม่ทันเดี๋ยวครูอุ้มช่วย อ่ะพี่ช่วยน้องกระตังด้วยพี่ช่วยน้องกระตังด้วยนะ กระตังกินอะไรดีพอน้องกระตัง แค่ครูใช่ไหม กระตังกระตัง อ่ะดูเฉลยซิดูเฉลยซิว่าเราทำถูกกันหรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งดูซิตอบ6ถูกไหมคะข้อที่หนึ่งตอบ6ถูกไหมคะ โอเคข้อที่สองตอบ8ดูตามเลย ดูตามเลยนะข้อที่สามตอบ8ถ้าถูกติ๊กถูกเลยข้อที่สี่ตอบ9ข้อที่สี่ตอบ9ผู้ไหนบ่ฟังครูอุ้ม น้องเหนือหรือเปล่าน้องเหนือไม่ฟังครูอุ้มกับน้องสตางค์หรือเปล่า <laughs> ข้อที่ห้าตอบ8ข้อที่ห้าตอบ8นะคะ ข้อที่หกตอบ7ข้อที่หกตอบ7ข้อที่เจ็ดตอบ9ข้อที่เจ็ดตอบ9ข้อที่แปดตอบ9โอเคให้การบ้านให้การบ้านห้ามแอบมองนะให้การบ้านข้อ9ถึงข้อที่21ข้อ9ให้แถวนี้ให้แถวแรก ให้แถวนี้ <laughs> ครูไม่มีการบ้านอีกแล้วใช่ไหมอ่ะนี่ข้อ9แถวนี้การบ้านแถวนี้ ให้การบ้านหน้านี้นะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ให้การบ้านแต่ถ้าใครอยากทำการบ้านเลยก็จะสอนเลย ให้สอนเลยไหมให้สอนการบ้านเลยไหม ใครอยากทำการบ้านเลย ใครไม่อยากทำการบ้านก็วันนี้จบเรียนแค่นี้แต่ถ้าใครอยากทำยังอยู่ในห้องก่อนได้ใครมีธุระก็ออกได้นะใครที่ ไม่มีธุระแล้วอยากเรียนต่อก็ได้นะ เดี๋ยวครูอุ้มจะพาทำการบ้านไปเลย ครูอุ้มจะพาทำการบ้านไปเลย ใครที่ไม่รีบก็ทำการบ้านพร้อม ขอลบกระดานก่อนนะคะ มาดูกันเลยข้อที่9ข้อที่9โจทย์บอกว่า3 3บวก1ใครที่มีธุระก็ บอกได้แต่ถ้าใครทำการบ้านกับครูอุ้มก็ทำได้เดี๋ยวครูอุ้มเขียนโจทย์ไว้ก่อนนะขออนุญาตเขียนโจทย์ไว้ก่อนนะคะ3 6บวก3 การบ้านวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทำเลย มาช่วยกันคิดหน่อย มาช่วยครูอุ้มคิดหน่อยว่า3บวก1ได้เท่าไหร่3บวก1ตอบเท่าไหร่คะมีอยู่3บวกเพิ่มอีก1 3แล้วก็ โอเคตอบ4นะคะ เก่งมากอ่ะข้อ9ใส่ในตารางไว้เลยว่าตอบ4ข้อที่9ใส่ในตารางไว้เลยว่าตอบ4ข้อที่9นะ ต่อมาข้อที่11ต่อมาข้อที่11นะคะ เอา4ไว้ในใจเอาเลขมากไว้ในใจ4ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว4แล้วก็5แล้วก็ โอเคข้อนี้ตอบว่า โอเคตอบ6เติมลงไปเลยตอบ6เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังข้อที่ต่อมาข้อที่13ข้อที่13มาช่วยกันดูซิ6บวก3ข้อนี้นะข้อนี้นะ6บวก3 6บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ6บวก3เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว6แล้วก็เท่าไหร่7 8 9ข้อนี้ตอบว่า ข้อนี้ตอบว่า ตอบ9ตอบ9